Toyota Majesty อัปเกรดฝาท้ายปี สองพันยี่สิบหก ครับผมมาชมกันจากฝาท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับบีบหนึ่งครั้งครับ ฝาท้ายก็จะขึ้นมานุ่มๆ แบบนี้เลยนะครับ เราจะมีสวิตช์นะครับ ตัวปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้ให้นะครับ สามารถกดได้เลยพอกดปุ๊บครับตัวฝาท้ายก็จะลงมาพร้อมระบบกันหนีบนะครับแบบนี้อ่านุ่มๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังสามารถกดจากรีโมทได้นะครับ โดยใช้ปุ่มคลายล็อกรถนะครับสามครั้งนะนี่ตัวฝาท้ายก็จะใช้งานได้แบบนี้นะครับอ่ะผมลองกดปิดอีกทีนึงแล้วก็จะมีสวิตช์นะครับภายในรถให้นะครับอยู่ตรงนี้นะอ่าโอเคสวิตช์ภายในรถอยู่ตรงนี้เลยข้างๆเรือนไมล์ครับกดค้างไว้ครับมีเสียงติ๊ดๆนะครับเราปล่อยได้เลยแบบนี้ครับและนี่ก็คือการใช้งานฟังก์ชันนะครับ ด้านหน้าสั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดนะครับ แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวผมกดปิดนะเรียบร้อยครับ ง่ายๆเลยครับ ปกติของเดิมนี่ต้องดึงขึ้นดึงลงนี่หนักมากนะฝา Majesty ผมบอกเลย พอใส่ประตูท้ายไฟฟ้าเข้าไปนี่คือง่ายๆเลย easy เลยนะครับสำหรับไอเทมที่ Toyota Majesty ต้องมีครับ ก็คือประตูท้ายไฟฟ้าครับ อัปเดต สองพันยี่สิบหก ตรงรุ่นเป๊ะๆครับ